สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับผมพาเพื่อนๆมาเจออีกสามคันสวยๆนี่คืออีกหนึ่งสีที่หายากในส่วนของรถหมดสัญญาเช่านานๆมาทีครับนี่คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ E นะครับ Prerunner นะเพื่อนนะและที่สำคัญมีแค่สามคันเลขไมล์จะแข็งหน่อยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น สองแสนสี่ สองแสนห้าหมื่น แล้วเราดูไปด้วยกันว่าคันไหนน่าซื้อและใครกำลังหาสีนี้อยู่รีบหน่อยแล้วกันเนาะในส่วนของราคายังไม่เปิดมานะรถเพิ่งเข้ามานะห้าแปดเจ็ด แต่โครงสร้าง A หมดนะครับผมดูเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้ว นะครับใครสนใจทักไลน์ส่วนตัวในส่วนของ เบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้านี่แหละครับ ทักเป็น ไอ ดี ไลน์เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม มาได้เลยเพื่อนๆดู อย่างคันนี้มีเห็นไหมอันนี้คือ แบตเตอรี่นะครับ มีการเขาเรียกว่าตัวน้ำกรดนะครับ มันล้นออกมามันก็เลยกัดสีนะอันนี้เราไม่ได้ทำให้นะเพื่อนนะแต่ล้างแต่ล้างอะไรให้อยู่แล้วนะ นี่ เครื่องสีสวย คันแรกนะเพื่อนนะ เป็นรุ่น อี ปี สิบเก้า สามคันน่าซื้อหมดเลย ผมว่าราคาน่าจะถูกแหละ เป็นของดันลอปสองหกห้านะครับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางเป็นปียี่สิบสี่ด้วยเพื่อนนี่ ซุ้มเดิมๆนะครับ มีแครี่บอยทรงเสมอเก๋งอันนี้ตามที่เพื่อนๆเห็นมามาดูภายใน เบาะยังไม่ได้ขาดนะ สวยๆแบบนี้เลยเพื่อน ปีสิบเก้านะครับเกียร์ออโต้ อ่ะกุญแจได้มาสองดอกครบเลยหนึ่งพวง มาดูเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ปึ๊บ จับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรครับเพื่อนๆนะครับใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆรอราคาอย่างเดียวเลยเพื่อนสามคันนี้สีดำ เมทัลลิกนะ นี่เพื่อนดูเอาภายในนะยังไม่ได้ทำความสะอาดแดงสิ้นนะครับที่พักแขนด้านหลัง เนี่ยโตโยต้าอีซูเขามีนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รถเพิ่งเข้าผมก็เลยอาสาเบิกกุญแจมา ทำรีวิวให้เพื่อนๆก่อนนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าไม่มีราคาแล้วทำรีวิวทำไมอันนี้ผมแจ้งไปเลยว่า ถ้าผมไม่ทำไว้เพื่อนๆไม่ไม่ทันนะครับในส่วนของส่วนกลางเขาจะมีในส่วนของพ่อค้านะครับองค์กรต่างๆที่รอซื้ออยู่แล้วเนี่ยนะครับเขารออยู่แล้วนะครับผมต้องทำการบ้านไม่รอนะครับนี่มีกล้องมองหลังอันนี้เสริมมานะเพื่อนนะอันนี้น่าจะเป็นบันทึกหลังนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดให้นะครับ เนี่ย สีดำเมทัลลิกอ่ะมาดูเอกสารคันแรก โอ้โหสวยงาม ปีสิบเก้าครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาลงเล่มให้เรียบร้อยนั่นเพื่อนนะลำดับที่หนึ่ง ไม่ต้องห่วงนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกคัน คันที่สอง ทะเบียนสอง เก้าสองศูนย์สองนะเพื่อนเก้าสองศูนย์สอง สวยๆเลย เนี่ย น็อตไม่มีขยับนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆคานเดิมๆน็อตดำเดิมๆแบบเนี้ยเพื่อน เนี่ย สวยงามมาก นะครับ แทบไม่ต้องทำสีเลยเพื่อนมีครูดมีนิดหน่อยนี่ขัดเคลือบก็ออกแล้วนะ อาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยแต่สวยแน่นอนอ่ะคันนี้ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะ สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด คันนี้ปียี่สิบสี่โอ้ยางยางใหม่เลยเนี่ย จมนิ้วเลย แคลรี่บอยเสมอเก๋งนะครับ นี่ กุญแจได้มาสองชุด อ่ะ มาดูในส่วนของ เลขไมล์ครับเพื่อนปึ๊บ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับตามนี้เลย สวยๆ เกียร์ automatic นะครับที่เพื่อนเห็นหลังคาสวยๆแบบนี้ ไม่แข็งหน่อยแต่ถือว่ากำลังดีนะในส่วนของวิ่งสองแสนกว่า นะครับ ผมว่าราคาน่าจะไม่เพิ่มไม่ไม่ข้ามเลขห้าแน่นอน นะน่าจะอยู่ประมาณ rate เดิมสี่กลางๆประมาณนี้ ดีไม่ดีสี่ต้นๆด้วยนะ รอแล้วกันนะครับเพื่อนครับ แจ้งความประสงค์มาว่าอยากได้อะดูภายใน คันแรกแคลรี่บอยผมไม่ได้เปิดนะเพราะว่าตัวมือมือเปิดมันหักนะครับเพื่อน คันที่สองเปิดได้เนี่ยแคลรี่บอย สวยๆเลย แทบไม่มี ร่องรอยการใช้งานเท่าไหร่เลยนะครับ นี่โช้คอัพในส่วนของ ตัวกระจกแคลรี่บอยทำงานได้ปกตินะเพื่อนนะ นี่เพื่อนดู อ่ะ มาดูเอกสารครับคันนี้ อ่ะมาดู ปีหนึ่งเก้านะครับลงเรียบเรียบร้อยนะครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคานะครับ ครบครันเลยเพื่อน เอาไปใช้งานกันคันไหนก็ได้สามคันนี้ รอแค่ราคาอย่างเดียวนะแจ้งความประสงค์มาแล้วกันเนาะคันที่สามคันสุดท้ายเก้าสองศูนย์หนึ่งเพื่อนๆเก้าสองศูนย์หนึ่ง ตามที่เห็นเลยน็อตเดิมๆไม่มีแกะนะครับ เนี่ยสภาพเครื่องยนต์ด้านหน้าเป็นแบบนี้น่าใช้เอาไปใช้ต่อเพื่อนน็อตเดน็อตดำ นะ เนี่ย เขาเรียกว่ารถเดิมนะครับรถเกรด A ก็จะประมาณนี้นะ โครงสร้างดีนะครับใช้งานมันก็อยู่กับเราได้นานนะ ดันลอปครับคันคันที่สาม สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ดเหมือนกันสองพันสี่ครับ อ่า ยางปีเดียวโอ้ เอาไปใช้งานกัน กุญแจได้มาสองชุดอ่าแสดงว่าสามคันนี้ได้กุญแจครบเลยนะครับมาดูเลขไมล์กันครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ add ไอ ดี ไลน์ในส่วนของเบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้าที่วิดีโอนี้ได้เลย เนี่ยน็อตเดิมๆแบบเนี้ยเนี่ยเอารถแบบนี้ไปใช้เพื่อน นะครับ เอารถแบบนี้ไปใช้ เนี่ย ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ซื้อสด แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่มีเก็บนะ เสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย ใครเสียมากกว่านั้นไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนานะครับ นี่ยางสวยๆนิ่มๆเลยเพื่อนใช้นานๆแคลรี่บอยเสมอเก๋ง โช้คอัพเปิดได้ปกติทำงานได้ดี นี่ภายในสวยๆนะครับ liner ยังสวยๆอยู่เลยเพื่อนดู โอ้โห กันชน คันที่สามก็สวยเนี่ย กันชนท้ายไม่มีร่องร่องรอยเลยเพื่อน ดูครับ ยางอารมณ์ยางอะไรอยู่ครบ นี่ครับ มามาดูเอกสาร คันนี้เป็น อ่ะปีหนึ่งเก้านะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคา ลงเล่มทุกคันลำดับที่หนึ่งนะครับ สรุปนี้สามคันนี้คันไหนก็ได้นะเพื่อนนะ คันแรกเนี่ยก็คือจะเป็น ในส่วนของมือเปิดตัวกระจก แพรรี่บอยหักนะเพื่อนนะก็อีกสองคันหลังไม่มีนะก็คือใช้งานได้ปกติคันไหนก็ได้นะเพื่อนนะรอราคาอย่างเดียวใครอยากได้คันไหนหรือว่าสนใจในส่วนของสีดำสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปีสิบเก้า สามคันนี้แคปหน้าจอหรือถ้าให้ดีทัก ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านหน้าจอวิดีโอชุดนี้มาได้เลยหนุ่มน้ำมนต์คนมนารอรับสายและบริการเพื่อนๆอยู่แล้วโอเครถสวยๆแบบนี้ทักมาหนุ่มน้ำมนต์คนมนาไปแล้วสวัสดีครับ